ครับแล้วก็สำหรับเคสนี้นะครับพี่หยุดหยุดย้อมผมมานานแค่ไหนแล้วครับถึงได้สีประมาณนี้
เอ่อ ประมาณ หก เดือนค่ะ
หกเดือนเนาะอ๋อหกเดือนได้ขนาดนี้ก็โอเคเลยแล้วก็เนี่ยอีกหกเดือนคือจะเป็น silver ที่เป็น silver ดอกเราเฉพาะเราคนเดียว <laughs> ลืมแนะนำไปเลยคนนี้คือพี่พี่อันพี่อัญชลีนะครับมาจากไหนเนาะลืมลืม
ค่ะ คนกรุงเทพจ้ะ
อ่าพี่อันมาจากกรุงเทพนะครับทุกคนก็ดูแลกันมาเป็นเป็นปีๆแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เรามาเปลี่ยนกันเลยก็พี่ลีก็มีอยู่ใน อี พี ด้วยเดี๋ยวน้องแว่นจะแปะไว้ว่า before วันนั้นกับวันนี้เพราะวันนี้จะเป็นวันที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงเปลี่ยนนะครับอันนี้คือสภาพผมนะครับทุกคนระยะเวลาหกเดือนนี่ข้างหลังคือชัดเจนมากๆเลยครับ ส่วนตรงนี้คือเป็นช่อที่ติดติดหนาติดแน่นมากๆแต่ข้างหลังคือข้างหลังจะสั้นกว่าอยู่แล้วก็เลยจะรอบนี้ข้างหลังก็จะ silver เลยจะเหลือแค่ปลายๆนิดหน่อยนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับแล้วโครงสร้างผมที่เกิดใหม่โดยที่ไม่ได้ย้อมสีคือเหมือนเหมือนเต็มเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่แคะไม่แกนเนี่ยตรงปลายคือแคะแกนแต่ว่าตรงโคนที่งอกใหม่คือเป็นเหมือนต้นไม้ที่เต็มต้นอวบอิ่มแต่อันนี้คือแคะแกนไปหมดเพราะว่าโดนเคมีซ้ำๆซ้ำๆมานะครับเป็นฐานทรงกันนะครับ อันนี้คือตำแหน่งทุยนะครับ ฉันไม่น่า
<chuckles> แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ผมมันยาวพอที่จะเปลี่ยนทรงได้หรือยังไงคะ
ได้เลย
อืม แต่เห็นผู้ใหญ่บางคนนะ ผมเขาขาวนะ แต่เขาขาวแบบเงามัน
นั่นแหละพี่ก็เป็นพี่ขาวเงานะขาวเงาเลย อันนี้คือแพทเทิร์นนะครับ เดี๋ยวเรายังจะเก็บอีก ที่เดิมแล้วขออนุญาตนะครับอ่าแล้วพี่ตะแคงคออย่างนี้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขออยู่ท่านี้แป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณนะครับน้องเจขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับเช่นกันครับ
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ทีนึงอ่าโอเค ขอแบบเดิมครับพี่ขอโทษนะครับอ่าตำแหน่งนี้เลย หนึ่ง เป็นประมาณแบบนั่งตัดคลิปแล้วร้องไห้ ร้องไห้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้เสียใจแต่น้ำตาไหลเอง
อืม
โดยที่ไม่ไม่รู้ตัวว่าน้ำตานี้มันเกิดจากอะไร เก็บอีก โล่งเบาเลย
อืม ค่ะ
เก็บเนื้อผม
อืม ให้เป็นทรงหน่อย
เนี่ยข้างหลังไม่เหมือนเดิม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่อันเป็นยังไงบ้างครับทรงผมสั้นรอบนี้ที่
<chuckles> ก็
ช่างแว่นเปลี่ยนให้
ก็ถูกใจค่ะ <chuckles> เบา
เบาเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> จากคือจุดประสงค์หลักที่ช่างแว่นออกแบบอันนี้คือเอาเอาผมดำๆที่ทำสีย้อมไว้ทับๆหน้าออกเพื่อให้ผมขาวนั้นโชว์ขึ้นมาแล้วก็ตัดอีกไม่เกินสองรอบก็จะเป็น silver ทั้งศีรษะเลยแล้วก็ช่างแว่นอยากให้พี่พูดปิดคลิปเป็นกำลังใจของคนที่กำลังจะปล่อยผมขาวแบบพี่ว่ามีให้กำลังใจพี่ๆเขาหน่อยครับ
ค่ะ ก็อันแรกก็คือก็พยายาม เอ่อ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นธรรมชาติอันนั้นคือดีที่สุดอะค่ะ นะคะ แล้วก็ เอ่อ เสียงรอบข้างก็อาจจะหวังดีกับเราอะ นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าตัวเราเองเราชอบอะไร แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาช่างที่ตัดผมให้เราดูดีตลอดเวลานะคะ อย่า อย่า เอ่อ ปล่อยตัวเอง เพราะว่าถ้าผมขาวแล้วเราไม่ดูแลเนี่ย มันก็โทรมนะคะ
โทรม อ่า
นะ ก็ทำให้เราดูดีจิตใจเราก็ดีขึ้น <laughs> ค่ะ
เบิกบานขึ้น อ่า
โอเค ก็ต้องขอบคุณน้องแว่น
ก็อยากให้พี่ๆเนาะตั้งมั่นว่าปลายทางที่เราไม่ย้อมผมเพื่อว่าเราจะหยุดย้อมแล้วก็เรื่องสุขภาพแล้วก็ให้ให้มันมันมันหายไปไอ้ที่เราเคยย้อมมาทีเนี้ยต้องต้องต้องตั้งใจมากๆเลยถ้าเราทำใจไม่ได้ไปย้อมพี่ก็จะอยู่ในลูปอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็จะหมดแล้วก็ขอบคุณพี่อัญชลีมากๆครับ
ค่ะ <laughs> อือฮึ ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์วันนี้คือทรงนี้เราไม่เคยตัดกันเลยเนาะนี่อันนี้คือครั้งแรกเออเปลี่ยนเลยขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs> เปลี่ยนลุค ไม่เคยค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ช่างแว่นได้เซตทรงไหมครับพี่อัน
ไม่ได้เซตอะค่ะ
อันนี้คือเป่าอย่างเดียวเนาะนี่เป่าอย่างเดียวก็จะได้ประมาณนี้เลยโอเคเลยเป็นยังไงบ้างน้องแว่นขอสัมภาษณ์หน่อยว่า
ก็เป่าค่ะ อือฮึ
กว่าพี่จะมาจุดเนี้ยคือยังไงบ้างครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆในโซเชียลหน่อยครับ
ก็ <laughs> ก็น้องแว่นแนะนำว่าเออ
เออ
พยายามทำสีผมให้น้อยที่สุด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ก็ก็ ก็ค่อยๆปรับตัวเองให้ ให้ใจแข็งๆ ไม่ต้องไปหยิบยาทำสีผม
อ่า
<laughs> ค่ะ แล้วก็ ก็คอยดูแลเส้นผม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอยดูแลเส้นผมก็ทั้ง เอ่อ ใช้ครีมนวด ใช้เคราตินหมักผม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามหวีผมให้มันเข้าที่เข้าทาง อะไรอย่างเงี้ย ให้มัน
แล้วพี่มีทริคยังไงหมายถึงว่ามันจะต้องมีมีมีสิ่งที่มากระทบว่าอ่าอย่างนั้นทำไมเธอไม่ย้อมผมอ่าแว่นขอขอแบบทริคเล็กๆน้อยๆวิธีการนิดนึงที่จะให้เราตั้งมั่นตรงนี้ได้อะ
อ๋อค่ะ ก็ ค่ะ บางทีเรา เราก็เหมือนกับว่า เราก็ดูตัวเองว่า เออ การที่ผมเราเริ่มเป็นสีธรรมชาติเนี่ย เราก็ดูแลตัวเองไม่ให้ตัวเองดู ดูโทรม
โทรมใช่ไหมอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตรงนั้นก็ช่วย ช่วยฮีลใจได้นิดหนึ่งปลอบใจได้หน่อย
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างเราก็คิดว่า เออ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะนะคะ พอถึงอายุเนี่ย มันก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราคงไม่สามารถย้อมผมไปได้ตลอดชีวิต ใช่ไหมคะ
เราไม่สามารถคัดง้างสิ่งที่มัน
เราแค่ ใช่ มันก็เป็นธรรมชาติทุกคนก็ต้องเป็น
ใช่ มันเป็นของธรรมดา <chuckles>
คราวนี้ค่ะ เราก็ เราก็ดูแลให้มันดีที่สุดค่ะ
เออ เหมือน เหมือนแอปพลิเคชันที่เขาแจ้งเตือนว่าท่านได้มาสู่ช่วงนี้แล้ว <laughs> อาเออๆๆ
<laughs> คือ คือผมเนี่ยมันขาวมาตั้งนานแล้ว เพราะเป็นคนผมขาวเร็วด้วย แล้วเราก็พยายาม เอ่อ ใช้ ใช้ยาย้อม อะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วย
อืม
แต่เราก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันก็ตามธรรมชาติ
อานี่ไง
เราก็ยอมรับเป็นเป็นปกติ
เนี่ยทุกคนการยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่มันเป็น
ค่ะ <laughs>
และเราไม่ต้องเอาเคมีมาทำอะไรกับศีรษะเราหนึ่ง
อืม ค่ะ
สุขภาพจะดีขึ้น แล้วเส้นผมก็จะ อ่า จะดีขึ้น จะดูหนาขึ้น
อือฮึ
ลดอาการหลุดร่วง
ค่ะ
แล้วก็ไม่โดนเคมี เคมีก็จะไม่เข้าไปข้างในร่างกาย ก็ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง
อือฮึ
ยังมีลมหายใจ ยังมี activity ทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะ ทุกคนก็ตั้งมั่นนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย
<laughs>
ไม่ว่าอะไรที่จะมากระทบทำให้เรารู้สึก
ค่ะ
นอยหรือว่ารู้สึกไม่เนี่ย ให้ ให้ ให้ยึดโยงว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
ช่างแว่นก็ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์มาหลายปีแล้ว เมื่อก่อนคือไม่ได้เลย
<laughs>
ก็จะต้องทำทีเนี้ย
อืม
พอ พอเข้าใจธรรมะเนาะ มัน มันก็
ค่ะ
เออ มันก็
<laughs>
มันก็เออ
แต่ แต่แต่คนที่มาทักส่วนใหญ่เขาก็บอกว่า เออ ดีเนาะ ผมแบบสีสวยนะ
อาเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนเหมือนไฮไลต์อะ เขาบอกว่า เออมันก็เหมือนไฮไลต์เนาะ
เออ
แทนที่คนผมดำจะไปไฮไลต์สีทอง สีน้ำตาลสีขาว
อืมเออเออ
มันก็เป็นไปตามธรรมชาติ เพียงแต่เราก็ทำกลับด้านเสีย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็กลายเป็น
แล้วก็ แล้วก็โอเค
ส่วนมากจะเป็น feedback ที่ดีว่า เออ สีสวยนะอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยทุกคน
<laughs>
คุณมีของดีอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องซื้อจ่ายหรือว่าไม่ต้องไปทำอะไรเลย เขามาแล้ว แล้วก็นั่นคือสัญญาณเตือนทุกคน
อือฮึ
<laughs> ให้เข้าใจและยอมรับและอยู่กับเขา
<laughs> ค่ะ
แต่ cutting ก็ให้เข้ากับกรอบรูปหน้า การที่เราไว้ผมขาวก็ให้ดูแลตัวเองเราจะไม่โทรม
อืม
แต่ถ้าเราไว้ผมขาวแล้วก็มัด มัด มัด แล้วก็หน้าเนอไม่ ไม่อันนี้เลยก็จะดูโทรมอะเนาะ ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไป ยังไงน้องแว่นก็ขอให้พี่ๆทุกคน อ่า เป็นกำลังใจให้ออร์แกนิกอะ เออ แล้วก็อยู่กับเขา
<laughs>
แล้วชีวิตจะมีความสุขมากๆ เราจะไม่ ไม่ต้องมาทุกข์แล้วก็วิตกว่าส่องกระจกไปแล้ว ฉันไม่โอเคเลย แต่เนี้ยมันอยู่ที่ใจของเราเต็มๆเลยเนาะพี่เนาะเดี๋ยวน้องแว่นจะวันนี้จะปรับเปลี่ยนเช้ง
<laughs> ค่ะ ใช่
เพราะว่าทรงเดิมมาเป็นปีๆแล้วเนาะที่เราตัดผม
ปีหนึ่ง ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ใช่ก็คือทรงนี้ตลอดเลย จะมีสั้นข้างยาวข้าง อันนี้จะเช้ง
<chuckles>
วันนี้จะเช้ง แต่ว่าเป็นในเวอร์ชั่นที่ เหมาะสมกับพี่ลีนะครับทุกคน เดี๋ยวน้องแว่นจะพาพี่ลีไปสระผมบำรุง แล้วก็มา cutting ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าอิทธิพลของ cutting สามารถทำให้คุณดูสดใสขึ้นได้เยอะเลย
<chuckles> สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ โอเค